วัสดีครับทุกคน อันนี้เป็นช่องทางการสนับสนุนของเพจผู้แปลนะครับ ถ้าใครจะอ่านก่อนก็อ่านได้ที่เพจแปลบางอะ by I am the one นะครับ ฮ่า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 เจ้านี่ช่างรู้รสนิยมของคนเฒ่าอย่างข้าจริงๆ องค์ชายยังมีสิ่งนี้อยู่อีกหรือไม่ ข้าอยากดื่มมันอีก หากท่านชอบแล้วก็ข้าจะนำมาให้อีกในครั้งหน้า ฮ่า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 ขอบคุณองค์ชายมาก เป็นไปได้ยังไง ทำไมเครื่องดื่มวิญญาณแตกไม่มีผลกับเขา เขาเป็นใครกันแน่นะ แล้วยังขอมันเพิ่มอีกต่างหาก ดูเหมือนว่าคงต้องกลับแล้วล่ะ ข้าไม่รบกวนท่านแล้ว ขอตัวก่อน ข้าอาศัยวิธีการบ่มเพาะพลังหยางเพื่อไม่ให้พิษทำอะไรข้าได้แล้ว เขาซ่อนเคล็ดลับล้างพิษไว้หรอ ชายผู้นี้หลบหนีจากการไล่ล่าของลาปู่ช้าง แถมยังทำให้การรับรู้ของคางคกพิษผิดเพี้ยน และยังขจัดพิษได้อีก แถมยังขจัดพิษของเครื่องดื่มวิญญาณแตกได้อีก เขาเก่งมาก เขาสามารถรอดพ้นจากสิ่งต่างๆที่ข้าทำได้หมด ข้าเหมือนหุ่นเชิดที่ถูกเขาควบคุมอยู่ตลอดเวลาเลย สถานที่จัดแข่งขัน โอ้ ท่านหลิงชวนชี ขอขอบคุณท่านมากที่ให้เกียรติมาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ แล้วพี่ข้าไม่มาด้วยเหรอ
องค์ชายเขาติดงาน อีกส่วนหนึ่งอยู่น่าจะใช้เวลาประมาณห้าเดือนได้ ท่านมาจัดงานนี้ข้าก็สบายใจได้ว่างานจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ขอบคุณท่านที่ชื่นชมข้า แต่ก่อนอื่น ข้าขอแนะนำท่านหยุนผู้นี้เป็นนักกัญญาระดับสูงเช่นเดียวกับท่าน
โอ้ ระดับสูงเหรอ เป็นนักกันยาที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อน ยินดีที่ได้พบกับท่านหยุ่นในการแข่งขันนี้ เรามาร่วมกันทำให้ตงฮวงได้ชัยชนะ
ยินดีที่ได้ร่วมมือกันครับ หลังจากที่ชนะแล้วเราไปฉลองกันกับองค์ชายนะ เมื่อวานองค์ชายเพิ่งจะให้ข้าได้ลองน้ำหมักมันรสชาติดีเลยทีเดียว ได้เลย ข้าจะจัดเตรียมไว้ให้รอท่านทั้งสองที่ได้รับชัยชนะ
เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะร่วมด้วย ท่านยุน เราไปเตรียมการสำหรับการแข่งขันกันเถอะ
ได้ ไปกันเลย หืม อันตรายจริงๆ รอก่อนเถอะ พวกเจ้าไม่มีวันได้รับชัยชนะได้หรอก ณ วันแข่งขัน ว้าว ท่านเซฮาราซีสู้สู้ ท่านเซฮาราซีชนะแน่นอน
สีเหลืองแข็งแกร่งที่สุดแล้ว อ้าว เจ้าเด็กน้อยของตงฮวงอยู่ที่ไหนกัน ออกมาสู้กับเราสิ
ว้าว ท่านหลิงชวนชียังสุขุมเหมือนเคย ไอ้พวกคนเถื่อนในสีเหลียงมาสู้กับเรา ท่านหลิงชวนชี โชว์การกลั่นยาที่แท้จริงให้พวกมันดูทีค่ะ ท่านหลิงสู้สู้ ข้าเป็นกำลังใจให้นะ ผู้เข้าร่วมเชิญประจำเตา ข้าขอพูดกฎให้เข้าใจ หนึ่ง ต้องใช้ส่วนผสมที่เราจัดเตรียมของให้ และห้ามใช้ส่วนผสมอื่น และต้องทำให้ได้ตามเวลาที่กำหนด สอง ฝ่ายใดมีระดับเม็ดยาที่สูงกว่าจะชนะในการแข่งขันรอบนี้ ขอประกาศว่าในการแข่งขันชัยชนะครั้งนี้แลกด้วยการยึดครองพื้นที่กลาง แล้วตอนนี้เริ่มการแข่งขันได้ ณสถานที่จัดแข่งขัน ผู้ที่อยู่ด้านบนจะเป็นนักกลั่นโอสถระดับสูงและระดับล่างจะอยู่ระดับต่ำกว่า เอาเลย จัดการพวกสีเหลืองเลย ท่านนักกลั่นโอสถผู้ยิ่งใหญ่ มีผู้กลั่นโอสถสำเร็จแล้วผู้หนึ่งเขาคือนักกลั่นโอสถลูมินจากตงฮวง ปรมาจารย์รู้เท่จังเลยค่ะ ผู้เข้าร่วมเกอหมูตูการโอสถล้มเหลว
ทำไม ทำไมกัน
ฮ่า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 สีเหลืองนี่กากจริงๆเลย ได้เวลาที่ข้าจะกันโอสถบ้างแล้วล่ะ ใช้ระบบช่วยแต่การกันขั้นสุดท้ายนั้นต้องทำเองอยู่ดี ถ้าข้ากันโอสถระดับปัตตภีข้ากลัวว่าข้าจะกลับไปเป็นหญิงอีกรอบนี่สิ แต่ข้าได้เตรียมโอสถที่กันล้มเหลวระดับปัตตภีเพื่อให้ไม่ได้ใช้พลังหยางมากเกินไป เพื่อไม่ให้พวกอื่นรู้ว่าข้าจึงต้องรอเวลาเพื่อให้ถึงขั้นตอนสุดท้ายก่อน เขาน่าจะกันโอสถได้ในไม่ช้า แต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นโอสถระดับต่ำกว่าปัตตภีนะ จริงๆแล้วซีเหลียงกับตงฮวงควรให้นักกันยาระดับสูงเข้าร่วมเพียงคนเดียว แต่เราสามารถเข้าร่วมได้ถึงสองคนข้าว่าเรามีโอกาสชนะมากกว่า มาเริ่มกันดีกว่า เริ่มระบบการชำระล้างโอสถให้บริสุทธิ์ ทุกท่านโปรดทราบ โปรดมองขึ้นไปบนฟ้า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเม็ดโอสถระดับปัตตภีกำลังถือกำเนิด ซึ่งโอสถปัตตภีระดับล่างจะให้กลิ่นไอที่เป็นสัตว์หลังกันสำเร็จแล้ว โอสถปัตตภีระดับกลางจะได้กลิ่นไอที่เป็นศาสตราวุธหลังกันสำเร็จแล้ว โอสถปัตตภีระดับสูงจะให้กลิ่นไอถึงความเป็นนิรันดร์ ข้าไม่อาจจะรู้ได้ว่าผู้ใดจะกันโอสถปัตตภีสำเร็จ ผู้ที่กันสำเร็จคือ ปรมาจารย์เย่เขากันได้โอสถปัตตภีระดับล่างสำเร็จแล้ว ตอนนี้ตงฮวงได้กันโอสถปัตตภีระดับล่างสำเร็จแล้ว ในฐานะนักกันโอสถที่ไม่ได้แสดงตัวและไม่มีชื่อเสียง แต่การกันโอสถของเขานั้นเก่งไม่เป็นรองใคร ปรมาจารย์เย่เท่มากเลยค่ะ ปรมาจารย์เย่คะข้าอยากมีลูกกับท่าน
ดีมาก เย่ยุน สมกับเป็นปรมาจารย์ของตงฮวงจริงๆ ยังไง ถ้าข้ากันโอสถปัตตภีระดับล่างสำเร็จข้าก็จะเป็นผู้ชนะ
โอสถแม่งเดือดเป็นหม้อต้มแกงเลย อะไรนะกลิ่นไอที่รุนแรงนี้เขากันโอสถระดับอะไรกัน
ฮ่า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  ไอ้พวกขยะทั้งหลายจงดูโอสถปัตตภีระดับกลางห้าดาบนภาของข้า
อะไรนะ ปรมาจารย์จากสีเหลืองกันโอสถปัตตภีระดับกลางได้เหรอ
เขาสามารถกันโอสถปัตตภีระดับกลางได้งั้นเหรอ
ตอนนี้เขาสามารถกันโอสถปัตตภีระดับกลางได้เลยเหรอ
ฮ่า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  ข้าอยากรู้นักว่าเจ้าจะสามารถชนะข้าได้อย่างไร
น้อยแน่ ไอ้เจ้านี่
ทำไมคนสีเหลืองที่ชอบอวดปิดบังความสามารถงั้นเหรอ
ดูเหมือนว่าข้าจะเป็นความหวังสุดท้าย ข้าจะแพ้มันจริงๆหรือนี่